สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆช่องช่างปัญญาพาทำทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวโซนิกนะครับ เป็นโซนิกปี 47 นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบเครื่องดีภาษีไม่ขาดนะครับ แล้วก็เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ รถเดิมๆรถสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ เบิ่งเอาความงามเด้อครับพี่น้อง เซียนทั้งหลายกับเบิงผมกะ <laughs> บ่เป็นผู้เชี่ยวเซียนนะครับ <laughs> ก็เอามารีวิวให้พี่น้องตัดสินใจนะครับโซนิคคันนี้เคยรีวิวให้พี่น้อง ได้ชมแล้วนะครับ เป็นคลิปยาวคลิปหนึ่งเป็นคลิปสั้นคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนรีวิวนั่นก็มีลูกค้าเพิ่นมันจำมานะครับ เพิ่นว่าสิ้นเดือนสิมาเอาครับบัดที่นี่ สิ้นเดือนเพิ่นโทรมาบอกเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า อันคนที่มัดจำเขาบ่ติดต่อมาเพิ่นว่าครับ สงสัยว่าเพิ่นสิฝากกันมัดจำประมาณนี้นะครับ ให้พี่ขายโลดเพิ่นว่า ผมก็เลยได้เอามารีวิวให้พี่น้อง ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิรีวิวหลายอยู่ว่ามันรีวิวแล้วเที่ยหนึ่งเนาะ นะครับพี่น้อง เอากับเทือมันละเอียดละออขึ้นกว่าเก่าเนาะครับเนาะ ระบบต่างๆใส่ได้หมดนะครับ ล็อก เบาะก็ล็อกได้ครับ เบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรกก็ใส่ได้ปกตินะครับระบบไฟใส่ได้ครบนะครับ เกียร์ความร้อนก็ปกติเกียร์น้ำมันก็ปกติ เข็มไมล์ก็ขึ้นปกตินะครับ ไฟเลี้ยวก็ใส่ได้ปกติ เกียร์ก็ขึ้นทุกเกียร์นะครับมี5เกียร์นะครับผม เอามาฟังเสียงกันเลย เป็นสตาร์ทมือนะครับ รถเครื่องดีเด้พี่น้อง เป็นรถเดิมๆนะครับ ตรวจตลอผ่านเลยนะครับ ไปโอนไปหยังได้ง่ายๆภาษีบ่ขาดนะครับ เป็นรถปี47นะครับพี่น้อง แล่นไกลๆได้สบายใส่งานยาวๆครับ เกน้ำมันเกความร้อนปกตินะครับ ไฟต่ำไฟสูงก็ใส่ได้ปกตินะครับ ไฟเลี้ยวครับ ใส่ได้ปกตินะครับ สัญลักษณ์ก็เป็นแมบแมบแมบอย่างนี้นะครับ เครื่องเงียบๆนิ่มๆเครื่องงามๆพี่น้อง ไปหาสตาร์ทมือไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามมาเด้อครับพี่น้องเด้อ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อกะ 0612812594 ครับ ติดเนาะ สนใจกะติดต่อสอบถามมาได้ครับ ราคาที่ลงไว้นะ ราคาที่ลงไว้ก็คือ 14,900 นะครับพี่น้องรถสตาร์ทมือรถราคาโอ้ยหลายนะครับแต่ว่าขายราคาเบาๆนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจกะ 0612812594นะครับเด้อ รถ <laughs> โซนิคงามๆสตาร์ทมือนานๆจะมีมากนะครับพี่น้องสนใจกะติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมย์นะครับ เอามาอัปเดตขั้นที่ผ่านมานิดนึงนะครับรีวิวจบแล้วเด้อผู้ใดเบิ่งก็ว่า <laughs> บางคนคอมเมนต์ก็สิว่าพอแล้วพอแล้วอย่าเว้าหลายคนว่า <laughs> เอาต่อนิดนึงครับอัปเดตขั้นที่ผ่านมา กระบะ หลายๆขั้นที่ลงนะครับขายไปหมดแล้วนะครับตอนเดียว แคปไม่ตีขั้นเขียวขั้นขาวขั้น ทุกขั้นขายไปแล้วนะครับยั่ง2ขั้นก็คือรถเก๋งขั้นสีแดงแล้วก็ อีซูซุ TFR ที่อยู่ถึงรถสีส้มนั่นแหละครับที่เป็นรถผมนั่นแหละครับยั่ง2ขั้นเท่านี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมานะครับส่วนขั้นอื่นๆขายไปแล้วนะครับ บัดนี้คัน เวฟ 110 ไอที่เฮารีวิวเมื่อวานนี่นะครับก็ไปส่งให้คุณลูกค้าเพิ่นนะครับในแถวๆอ้อมๆแอมๆเฮานี่แหละครับแต่ว่าบ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนำก็ มันบ่สะดวกนี่แหละครับพี่น้องบัดนี้คันอื่นๆก็ เวฟก็ไปหมดแล้วนะครับยังแต่คันที่จะว่าจะไปส่งชัยภูมิครับผมคิดว่าน่าจะไปส่งมื้ออื่นนี่แหละครับคันชัยภูมิเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็เตรียมตัวเตรียมหยังไว้ก็ตัวเลขไข่ก็สิไข่แน่ล่ะครับก็สิไปคิดว่าน่าจะเป็นมื้ออื่น มื้อเช้าเอาชาลีไป <laughs> ถ่ายไปลงในเพจครับแต่ว่าบ่ทันได้เอามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็สิเป็นมื้อรุ่นพุ่นละชาลีเอกสารครบโอนได้แล้วครับราคา 18,900 ครับว่าสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้มาถ่ายก็สิเป็นมื้อหลังๆพุ่นนะครับก็เตรียมตัวเรียบร้อยพุ่นละ กับแซดเอกกับหยังมื้อนั่นแหละครับหลายคันอยู่ครับเอาสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็สิบอกราคาแล้วก็สิบอกลาพี่น้องไปเด้อบัดนี้ ราคาคันนี้นะครับ 14,900นะครับไก่ส่งในทั่วไทยพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่0612812594นะครับรายละเอียดอื่นๆหรือว่า เทคนิคหรือข้อมูลเพิ่มเติมมันอยู่ในคลิปถัดๆไปนะครับผมรีวิวไว้ละเอียดอยู่นะครับ เพราะว่าสิเป็นตอนขี่ไปใช้งานจริงก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะมื้อนี้มันแค่เพิ่มเติมก็เลยจะบ่ได้ให้ลงรายละเอียดหลายนะครับผม ราคาที่ลงไว้ก็คือ 14,900 นะครับเอาสำหรับมื้อนี้วันนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ